แต่เขาบอกว่าท่ามกลางข่าวดีๆผลผลิตจะออกเยอะ คนทานเยอะเป็นที่ชื่นชอบแต่ก็มีปัญหา ที่ทำให้ผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนเนี่ย บอกว่าแหมเป็นปัญหาที่ต้องรีบแก้ไข ก่อนที่จะถึงหน้าทุเรียนจริงๆเรามีพื้นที่เพาะปลูกทุเรียนนะ ทั่วประเทศเนี่ยประมาณ แปดแสน กว่าไร่แต่ผลผลิตเนี่ย ไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านสองแสนตันและบริโภคในประเทศเนี่ยประมาณ สี่แสนตันนี่ เพราะฉะนั้นดูแล้วก็คือผลผลิตส่วนใหญ่ส่งออกน่าจะมีผลผลิตทุเรียนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัญหาก็คือเมื่อมีผลผลิตมาก เรื่องการส่งออกครับท่านผู้ชมนี่ เขาบอกตอนนี้จีนเนี่ยเน้นมากเลยกับมาตรการ zero COVID การส่งทุเรียนไปยังประเทศจีนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีทางเรือ นะฮะแล้วก็มีทางบกด่านโยอี้กวนด่านนี้เป็นด่านหลักลาวเวียดนามและไปจีนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เดิมเนี่ยด่านนี้เป็นด่านหลักเขาบอกในช่วงเวลาปกติเนี่ยนะครับรถขนส่งตู้สินค้าผ่านด่านนี้ประมาณวันละสามร้อยกว่าตู้โดยเฉลี่ยก่อนจะมีโควิดนะ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนพีคๆเช่นเดือนพฤษภาคม ปีที่แล้วช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราส่งออกผลไม้เนี่ยประมาณเจ็ดร้อยตู้นะเจ็ดร้อยตู้ ต่อวันนะครับท่านผู้ชมนี่ ช่วงพฤษภาคมพีคๆเนี่ยโยอี้กวนเนี่ยรับได้ห้าร้อยกว่าตู้ก็มีมาแล้ว นี่ผู้ประกอบการบอกนะนะครับแต่ปัจจุบัน เดือนที่แล้วเขาบอกว่า มีตู้เนี่ยสินค้าเนี่ยผ่านด่านเนี่ย เจ็ดสิบตู้ต่อวันฮะในเจ็ดสิบเนี่ยก็แบ่งโควต้าให้กับเวียดนามเขาเองเนี่ยนะซะส่วนใหญ่เหลือตู้ไทยเนี่ยสิบตู้ฮะ สิบตู้เท่านั้นเองโอ้โหน้อยมากด่านต่อมาครับด่านตงซิงเส้นทางเดียวกันนะ ด่านตงซิงเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นทางออก แต่เขาบอกว่าที่ด่านเนี่ย มีการจับสลากจับสลากว่าจะตรวจตู้ไหน และถ้าคันไหนตู้ไหนโดนเนี่ย เวลาจับสลากตรวจโควิดเนี่ยเขาใช้เวลาตรวจกว่าจะออกผล สิบห้าถึงยี่สิบ วันครับโอ้โห ก็เรียบร้อยฮะผลไม้ส่งไป เน่าเสียพอดีด่านต่อมาครับด่านรถไฟพิงเสียง นะครับสามด่านนี้เป็นเส้นเดียวกันนะนะครับเขาบอกเวลารถขนส่งสินค้าเรื่องของผลไม้ไปเนี่ย รถแต่ละคันเนี่ย มันจะมีตู้คุมอุณหภูมิ มีระบบไฟของรถเขาเนี่ยคุมไป พอไปถึงด่านเนี้ยก็ต้องเอาตู้เนี่ยไปขึ้นรถไฟก็มีค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งแล้วพอไปขึ้นบนรถไฟเนี่ยมีปัญหาครับว่าตู้เนี่ยมันคุมอุณหภูมิไม่ได้ เพราะระบบไฟมันไม่ได้แล้วก็ด่านบ่อเต็นครับนี่เขาบอกว่าด่านนี้เวลาเจอโควิดปิดนาน เจ้าหน้าที่เจอคนติดโควิด ปิดสิบสี่วัน ปิดสองสัปดาห์ครึ่งเดือนภาคเอกชนเองเกษตรกรเองครับเขาก็ปรับตัวครับท่านผู้ชมเมื่อมีปัญหาขึ้นมานะครับทางการจีนเน้นมากเรื่องโควิด zero โควิดเพราะฉะนั้น นะครับ เกษตรกรนะชาวสวนทุเรียน นะครับโรงคัดบรรจุโรงต่างๆเขาก็ร่วมไม้ร่วมมือกัน จริงเขามีมาตรฐานขึ้นมาอยู่แล้ว จี เอ พี เนี่ยของเกษตรกร จี เอ็ม พี เนี่ยของโรงคัดบรรจุ ก็ใช้อยู่แล้วล่ะเขาจับมือกัน เป็น จี เอ พี Plus จี เอ็ม พี Plus เลย มี Plus ขึ้นมาอีก เน้นเรื่องป้องกันโควิดด้วยภาคเอกชนนะข้อเสนอเขาอยากได้ Green Lane Green Lane ก็คือช่องทางด่วน สำหรับสินค้าที่มันอาจจะเน่าเสียได้ง่ายพวกผลไม้เนี่ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีช่องทางด่วนคือเร่งตรวจสำหรับเลนนี้เป็นพิเศษนอกจากนี้ครับ Smart Port อย่างที่บอกครับ ด่านบอเต็นอย่างเช่นบางด่านเนี่ย เจอพนักงานติดโควิดหนึ่งคนปิดสิบสี่วันครับ สิบสี่วันโอ้โหเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่จะส่งออกเนี่ยมีปัญหาเขาเลยบอกคนเน้นใช้เรื่องออนไลน์ให้มากขึ้นได้ไหม จะได้ใช้เจ้าหน้าที่ให้น้อยลงแทนที่จะเปิดด่านแปดชั่วโมงเนี่ยเพิ่มเวลาหน่อยและอีกช่องทางหนึ่งคือเรื่องการส่งทางรถไฟความเร็วสูง หลายคนก็คงจะทราบอยู่แล้วล่ะปัจจุบันเนี่ยประเทศลาวเนี่ย นะเขามีรถไฟความเร็วสูงเชื่อมจากจีนเพราะจีนเขาก็ลงทุนให้เนี่ยมาถึงลาวเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีแล้วถ้ารอเมษารอพฤษภาเนี่ยช่วงพีคๆเนี่ยโอ้ปัญหามันจะยิ่งหนัก แล้วถ้าถึงช่วงนั้นเกิดปัญหาขึ้นมาขนส่งสินค้าไม่ได้รอนาน นะฮะทุเรียนมีปัญหาไม่ได้คุณภาพมันก็จะส่งผลกระทบ ต่อภาพรวมของประเทศด้วยนะ